สวัสดีครับ วันนี้ บ่าย บ่ายโมงนะครับ มาอยู่ในพื้นที่ที่เรา จะทำการเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ยนะครับ ก็ เอากองกากมันมาลง น่าจะ เป็นแปลงข้างบนนี้นะครับ นี่ ด้านบนผมลง <laughs> ผมลงผิดไร่ เพราะว่า น้องเป็นคนเอากากมันมาลงนะครับ เดี๋ยว เราไปแปลงด้านบนกันครับ ตอนนี้ผมก็ขยับจาก แปลงใหญ่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาแปลงข้างบน เพราะว่ากองกากมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำชุดข้างบนนี้ก่อน เพราะว่า เอ่อ กลัวฝนนะครับ เพราะว่านาแปลงนี้มัน น้ำมันจะไม่ท่วมนะครับ ก็ถ้าข้างล่างถ้าฝนตกแรงมันจะค่อนข้างท่วมเหมือนปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลย เดี๋ยวขอทำ ทำในนาแปลงเล็กก่อน ตรงนี้เป็นนาที่ ใช้ไว้เพาะกล้าข้าวนะครับ ในการ ดำนานะครับ ก็เลย อ่ะ กลัวมันท่วมเนาะ ก็เลย ปรึกษากันว่า ทำบนนี้ก่อนดีกว่า วันนี้ก็จะมาปรับนะครับ ปรับแปลงปรับอะไรกัน ให้มัน เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ที่จะทำเห็ดกองเตี้ยกันนะครับ เพื่อรอ เรามาหมักกากมันแล้วก็ เดี๋ยวจะได้ทำการเพาะในขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นแปลงกองเตี้ยของเราหนึ่งแปลงนะครับ ที่ ทำการ ปรับแปลงไว้ก็จะ ทำลึกไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เคลียร์ ดินให้เป็น คูด้านข้างนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กากมันลงตรงกลางนะครับ ก็ให้มันเป็นนูนๆนิดนึง ก็จะเป็น กองเตี้ยแบบ คอยดูก่อนว่าจะเป็นแบบอัดบล็อกหรือแบบเทราดนะครับ แต่ผมก็ชอบแบบอัดบล็อกนะ เพราะว่า อัดบล็อกเห็ดออกไวดีนะครับ ถ้าเทราดก็จะช้าหน่อย แต่ว่าเห็ดดอกจะสวย อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาชมกัน ผมก็จะทำประมาณ ทำแบบนี้ประมาณสิบแปลงนะครับ ความยาวก็ไม่ยาวมากนะ ก็ น่าจะอยู่ประมาณ สี่เมตรกว่าๆ ประมาณสี่เมตรนะครับ สำหรับ แปลงนี้ สี่เมตร สี่เมตรห้าสิบนะ ไม่น่าจะถึงห้าเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะสิบแปลงหรือแปดแปลงนะครับ เดี๋ยวคอยดูก่อนว่าจะ ทำได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เริ่มเริ่มทยอยทำ ทำไว้นะ ทำไว้เพื่อที่จะมาทำการเพาะเห็ดฟางกันแบบกองเตี้ยนะครับ ปีที่แล้วก็ทำไปให้ดูแล้วนะครับ ปีนี้ก็ <coughs> ถึงฤดูกาลก็จัดอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้ เอฟ ซี ของเราได้ดูนะครับ การทำเห็ดฟางกองเตี้ยนะสำหรับคนที่ ไม่มีโรงเรือนนะครับ แล้วก็ฤดูหนาวเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการทำเห็ดแปลงดิน หรือเห็ดกองเตี้ยนั่นเองครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแต่งแปลง มาได้ทั้งหมด สี่แปลงแล้วนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะ วันนี้เป้าหมายก็ห้าแปลงขึ้นนะครับ วันนี้ก็ มาถึงแปลงที่สี่ เอารถมาไถแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆมาแต่งขึ้นแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องเร่งตัวเองให้มาก ถ้าทำจริงๆวันหนึ่งก็สิบกว่าแปลงนะครับ แต่งได้คนเดียว อันนี้ก็เป็น ช่วงบ่ายมาแล้ว ผมก็ ออกมาทำเล่นๆรอไปนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ไวนะครับ ทำได้ไวอยู่ ถ้าใครประสบปัญหาเรื่อง การทำโรงเรือนแล้วมีปัญหาช่วงนี้นะครับ ก็ลอง มาทำเห็ดในนาเหมือนผมก่อน ก็ภาวนาว่า ฝนอย่าตกนะครับ ฝนอย่าตกมาท่วมแล้วกัน แต่ว่านาตรงนี้มันก็สูงอยู่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรก็คงตกไม่หนักนะครับ กากดิน เราก็จะนำมาใช้ ในการเพาะนะครับ เห็ดฟางกองเตี้ยนะ เป็นกากดินล้วนนะครับ วิธีการหมักการอะไรเดี๋ยวก็จะ เอามาลงในแปลงนี่แหละ แล้วก็หมักในแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ในวิธีการทำแบบ คนนอนนาฟาร์มนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ไม่ได้หมักกองนะครับ ตรงนั้นเป็น กากมันที่ เป็นกากดินเปล่าๆเลย ยังไม่ได้รดน้ำด้วยนะครับ แห้งๆนั่นแหละ เดี๋ยวเอามาทำให้ดูนะครับว่า เราจะใช้วิธีไหนในการ บ่มวัสดุเพาะของเราให้มันเกิดอาหารนะครับ แล้วเห็ดของเรามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ก็มาลุ้นกันอีกทีนึงอะนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ แต่เราก็ทำเต็มที่ทุกรอบนะครับ ในการเพาะเห็ดฟาง วันนี้ลงที่สองก็ได้เก็บอยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักยี่สิบกว่าโล ก็ลงนี้ก็ทั้งลาทั้งอะไรนะครับ ทั้งหนาวทั้งลมทั้งฝนมาสารพัดครับ อบอุณหภูมิ ได้หกสิบองศาแค่ชั่วโมงเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่กากมันหนา ลาเขียวลาขาวสารพัดนะครับ ก็ได้เห็ดน่าจะประมาณสี่สิบกว่าโลนี่แหละนะครับ ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ มันออกไม่ดกหรอกแต่มันดอกใหญ่นะ ได้น้ำหนักดีอยู่นะครับ ก็คอย คอยดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวรอหน้าร้อนเดี๋ยวเราค่อยกลับไปทำโรงเรือนกันต่อนะครับ ถ้าหน้าร้อนผมก็จะขึ้นโรงเรือนทีละสี่หลังไปเลยนะ ก็มันไม่พลาดอยู่แล้วแหละ หน้าร้อนนะครับ มันทำง่ายนะครับ มันเป็นฤดูกาลของเห็ดฟางเขาเนาะ เขาชอบความร้อนชื้นมันก็ดูแลง่ายนะครับ แต่หน้าหนาวเดี๋ยว เนี่ยนะครับ เสร็จจากผมจะขึ้นไว้ เห็ดฟางไว้สองโรงเรือนนะครับ แล้วก็มาทำกองเตี้ยเลยนะครับ หันลงมาทำกองเตี้ยเต็มพิกัดเลยนะครับ จากถ้าทำในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ เต็มพื้นที่เก็บอะไรเรียบร้อย เราก็จะลงไปนาข้างล่างที่เป็นแปลงใหญ่ๆนะครับ ก็จะไปทำตรงนู้นต่อ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จนกว่ามันจะ ทำไม่ได้นู่นแหละ จนกว่าฝนจะตกนะครับ จนกว่าฝนมันจะตกแล้วมาท่วมเหมือนปีที่แล้ว ค่อยจะจะเลิกนะครับ ค่อยจะหยุดเนาะ อ่า ก็จะทำได้หลายแปลงไหม ถ้าหลายแปลงมันก็ทำได้ครับ แต่วัสดุคุมนะครับ ไม่ว่าเป็นฟาง ไผ่หญ้าคานะครับ ผมก็ต้องหามาเพิ่ม แต่ก็ไม่รู้ว่า จะหามาเพิ่มได้มากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ สภาพเรื่องของวัสดุคุมแปลงเพาะนะครับ ถ้าผมหาได้เยอะผมก็จะทำเยอะ รอบนึงผมอาจจะไม่ใช่สิบแปลง ผมอาจจะเป็นสิบห้าแปลงก็ได้ หรือสิบสาม สิบสี่แปลงนะครับ เต็มบริเวณเนี้ยรอบเนี้ยนะครับ อาจจะทำเต็มเต็มนี่เลยก็ได้นะครับ เป็นหนึ่งรอบในการเพาะนะครับ มันก็ดีนะครับ มันได้เห็ดไปขายเยอะดี หรือว่า วัสดุคุมผมไม่เยอะ ผมก็อาจจะทำสักรอบละสิบแปลงแปดแปลงก็ว่ากันไปนะครับ รู้สึกว่า อ่า สิบแปลงนี่ก็ไปครึ่งนาแล้วนะ <laughs> ผมคิดว่าแปลงในนาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะทำได้ประมาณสักสิบห้า สิบห้าแปลงนะครับ แปลงน้อยๆที่ผมทำเนี่ยนะครับ แปลงเล็กๆที่ผมทำเนี่ยนะ ได้สักประมาณนั้นแหละนะ ก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ ก็ ลุ้น <laughs> แต่ในนานี่ไม่ใช่ว่าลุ้นว่าเห็ดไม่ออกหรืออะไรนะครับ ผมลุ้นกลัวฝนจะตกแค่นั้นเอง นะ กลัวฝนจะตกแล้วน้ำมันท่วมนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำคันดินสูงๆไว้แล้วกันนะครับ เนี่ยผมผมทำลึกทำสูงไว้กลัวฝนนะครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงเป็นวันแรกที่เรา มาสวัสดีกัน ในเรื่องของการทำเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับ เอ่อก็ผมคงใช้เวลาในการจัดการส่วนนี้ในการเตรียมแปลงเนี่ยสักประมาณสองวันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะนึ่งโรงเรือนแล้วก็อบระหว่างเชื้อเห็ด โรงเรือนให้เรียบร้อยด้วยสองหลังนะครับ แล้วก็ มาทำแปลงตรงนี้นะครับ นึ่งไว้แล้วก็มาทำแปลงตรงนี้ให้เสร็จนะครับ วันต่อไปก็คงได้เอากากมันลงในแปลงนะครับ กากมันลงในแปลง แล้วก็จะได้บ่ม วัสดุเพาะเราในแปลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนอะไรต่อไปก็ค่อยมาติดตามกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดหัวใจ นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานและนำเสนอคลิปดีๆเกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟาง มาให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ